ศิลปะ สาระ นาฏศิลป์
การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าว จังหวะเซิ้งกระติบข้าว เป็นจังหวะที่ใช้ประกอบการแสดงเซิ้งกระติบข้าว ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีจังหวะสนุกสนาน สามารถนำไปเป็นท่ารำในการสร้างสรรค์ ประกอบการเซิ้งต่างๆในการแสดงของท้องถิ่นได้ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ท่าที่หก ท่าที่เจ็ด ท่าที่แปด